บ้านและสวนทีวีสัปดาห์นี้นะครับเรายังอยู่ในซีรีส์ของอาเซียน Home Tour นะครับบ้านหลังนี้อยู่ในมาเลเซียนะครับเป็นบ้านทาวน์เฮ้าส์นะครับรีโนเวทสำหรับครอบครัวใหญ่ที่มีฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยครบถ้วนนะครับแล้วก็อยู่สบายมากๆ
แอนจะพาไปอิ่มกายอิ่มใจที่สวนญี่ปุ่นและลำธารที่ยาวกว่า หนึ่งร้อย เมตร ที่ชินอิจิ ร้านอาหารญี่ปุ่นที่อร่อยทั้งอาหารและบรรยากาศค่ะ
ติดตามทั้งหมดนี้ได้นะครับในวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมเวลา สิบโมงสิบห้า ทาง อมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ นะครับ
Amarin Tiwi.